ขายดีบ่คะแม่ค้า โอ้ย พอได้ขายเนาะจ้ะเนาะ มีแต่เขียดเนาะค่ะ
หอย มีหอย มีเขียด
จ้า ปะโถ เขียดหอย เขียดกี้บ่ค่ะ อันนั้นมีกี้พร้อม
กับแป้ง
กับแป้ง บ่แม่นกะปู
มีกี้พร้อม
โอ้
มีกี้พร้อมเด้อค่ะ
กี้กะถุงละ 20 บ่
20
โอ้ เขาไปเฮ็ดหยังกี้นี่เหรอ
ไปผัดจ้า ไปผัด
ไปผัดบ่ โอ้ เบิ่งกี้พี่น้อง กี้
ผัดจ้า ผัด
คือเอาหยัง เอากี้นำนะ กี้ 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 ไปผัด
หอยในป่าก็มีเด้อ
บ่อยากกินหอย อันนี้ถุงละ 20 บาทเด้อพี่น้อง บักหลายหนึ่งค่ะ อ่ะแม่หนูเอากี้ถุงหนึ่งจ้ะ
สอบละ 200
โอ้ย พี่น้องเลย
เอาก็ว่าเราอยากปันเมื่อให้พี่น้องเรา